ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมา ทดลองนะคะว่าเมล็ดแมงลักที่มาจาก ต้นพันธุ์ของมันจริงๆนะคะต้นพันธุ์ที่เราเคยเด็ด ทานทุกวันเนี่ยนะคะ มาทดลองกับดินที่เราผสมเองก็คือจะเป็นดิน ตรงนี้จะเป็นดินปลูกที่เราผสมนะคะก็จะมี 1 ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะขี้วัวแล้วก็ ดินขุยไผ่นะคะซึ่งทั้ง3อย่างเนี่ยค่ะเราเอามาหมักผสมกันเสร็จแล้วเราก็เอามาลงในถาดเพาะนะคะเราจะมาทดลองว่า เราใช้ดินที่เราหมักเองนะคะกับอีกอันนึงจะเป็น ดิน พีทมอสนะคะที่เราซื้อมาจากในตามตลาดทั่วไปค่ะอย่างไหนจะดีกว่ากันนะคะ ค่ะแล้ววิธีการปลูกก็คือพอเราได้เมล็ดที่เราแกะเองมาจาก ฝักแมงลักแล้วนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะเราจะปลูก เท่าที่เราใช้นะคะ1หลุมนะคะทาง เราจะปลูกที่นะคะ3เมล็ดวิธีการหยอดก็คือหยอดลงไปเลยแบบนี้3เมล็ดนะคะ เราจะไม่เห็นเพราะว่ามันเมล็ดเล็กมากจะต้องคอยดูนะคะว่า หลุมไหนไปแล้วที่เราหยอดไปแล้วบ้างนะคะ หยอดไปแบบนี้นะคะ หลุมละ3เมล็ดนะคะ นี่เพราะมันเล็กมากอาจจะเป็น3เมล็ดหรือ4เมล็ดก็ได้ นะคะ เราจะทำหยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หยอดเสร็จแล้วเราจะใช้ ตัว ดินนะคะกลบลงไป นะคะนี่คือ3เมล็ด3เมล็ด ทำไมถึงต้อง3เมล็ดนะคะก็คือเราจะได้รู้ว่า ใน3เมล็ดที่หยอดไปเนี่ยมันจะมีต้นสมบูรณ์กี่ต้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมันสมบูรณ์ทั้ง3ต้นเราก็ต้องเลือกแล้วก็ลงปลูกได้ นะคะแกะลงปลูก นี่นะคะ เพื่อนสังเกตมันจะเล็กมาก นะคะ มันเล็กเกินจน มองแทบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปปลูกก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่เราหยอดเมล็ดลงไปแล้วนะคะเราก็ใช้ไม้เนี่ยค่ะ กดลงไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มัน จมดินนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ลึกมากนะคะเพื่อให้มันงอกขึ้นมาได้ นะคะ แบบนี้ กดลงไป เนี่ยค่ะนี่คือเมล็ดมันนะคะมันจะมองไม่เห็น เนี่ยกดลงไปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องลึกมากนะคะ เพื่อให้เวลาเรารดน้ำแล้วเมล็ดมันไม่กระจายออกไปจากหลุมของถาดเพาะเรานั่นเองนะคะ เนี่ยเราไล่กดลงไปเรื่อยๆนะคะ จนครบที่เราเพาะไว้นะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าเวลาก่อนที่เราจะหยอดเมล็ดนะคะ ดินมันจะต้องเป็นดินที่ชุ่มน้ำนะคะ ไม่ใช่ดินที่แห้งเกินไปนะคะ เพราะว่าจะได้ชุ่มน้ำเพาะเพื่อให้ทางเมล็ดมันสามารถที่จะงอกออกมาได้นะคะ นี่นะคะ กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบหลุมที่เราปลูกไว้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใช้ฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำนะคะ พรมน้ำมันให้ทั่วนะคะ เพื่อให้เมล็ดมีความชุ่มฉ่ำนะคะ จะสังเกตว่าเมล็ดมันจะมีปกติเม็ดแมงลักเนี่ยค่ะ มันจะมีสีขาวอยู่แล้ว เพราะว่าพอเราไปแช่น้ำปุ๊บอะตัวที่มันเป็นเกาะเป็นตัวเคลือบป้องกันตัวเคลือบมันนะคะ มันจะพองออกมานะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะพองออกมา แล้วเราก็จะมารอดูประมาณ 3-5 วันนะคะ ว่ามันจะงอกขึ้นมาไหมนะคะ รอติดตามดูนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นอีกถาดหลุมเพาะอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เราจะทดลองการเพาะด้วยวัสดุปลูกคือดินพีทมอสนะคะ อันนี้เป็นดินพีทมอสที่เราเพิ่งซื้อมาจาก Global House นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินพีทมอสที่ใช้ดีนะคะ เราก็จะเอามาใส่ลงในถาดหลุมเท่าที่พอดีสำหรับที่เราจะเพาะต้นกล้าของเรานั่นเองนะคะ ในคลิปนี้คือเราจะทดลองทำแค่ครึ่งหนึ่งเท่านี้นะคะ แล้วเราจะมาทดลองดูว่าการเพาะด้วยดินพีทมอสกับการเพาะด้วยดินที่เราผสมเองอะค่ะ สูตรที่1ที่เราผสมเองนั้นน่ะ อันไหนจะขึ้นได้ดีกว่ากันนะคะ อันนี้กำลังที่จะลงพีทมอสในถาดหลุมก่อน ถาดหลุมเพาะนะคะ ก็วิธีการลงก็คือจะต้องเกลี่ยนะคะ ดินพีทมอสเนี่ยให้ลงหลุมให้เท่ากัน แล้วก็ใช้มือกดเข้าไปเบาๆแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเบาๆ เพื่อไม่ให้มันแน่นจนเกินไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรดน้ำพรมน้ำให้มันชุ่มนะคะ เพื่อให้มันสามารถที่จะซึมซับ สามารถที่จะเป็นตัวช่วยให้ต้นกล้าของเรานะคะ ยึดเกาะได้ดีนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราเกาะ ดินพีทมอสเข้าไปในถาดหลุมเพาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พรมน้ำนะคะใช้ฟอกกี้พรมน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดินพีทมอสของเราเนี่ยชุ่มน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้มัน แห้ง เพราะว่า เมล็ดที่เราเอามาเพาะเนี่ยมันจะต้อง ชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มชื่นเสมอ ถ้าเกิดมันแห้งมันก็ไม่สามารถที่จะงอก นะคะ เมล็ดพันธุ์แมงลักของเราได้นะคะ เราก็จะพรมแบบนี้ไปเรื่อยๆให้มันชุ่มน้ำสักพักหนึ่งนะคะพอมันชุ่มน้ำสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดแมงลักที่เราแกะได้เนี่ยนะคะเอามาลงปลูก นะคะเดี๋ยวเราก็จะพรมแบบนี้ไปให้มันชุ่มๆนะคะ ค่ะมาแล้วค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราทิ้งตัวพีทมอสที่เรา พรมด้วยน้ำจากน้ำเปล่าไว้แล้วนะคะพอเราพรมน้ำแล้วมัน ความชื้นมันได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาเมล็ด นะคะแมงลักอะค่ะที่เราจะปลูกได้วางหยอด ทีละ หลุมทีละหลุมได้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้ เข้าใจว่าเมล็ดที่มันมาจาก ต้นของมันเองอะนะคะที่เราไม่ได้ซื้อเมล็ดมาจากร้านขาย พวกการเกษตรนะคะ คิดว่าเมล็ดมันน่าจะ งอกช้านะคะแต่เรา ก็ลอง หยอดมากกว่า3เมล็ดเหมือนที่เราเคยหยอดในนู้นนะคะ นี่ ถ้าเราลองหยอดแล้ว เมล็ดมัน แข็งแรง มันก็จะติดทุกต้น นะแต่เราก็ต้องเลือกดู ต้นที่มันสมบูรณ์ที่สุดเพื่อจะเอาไปลงปลูกในดินต่อไปนะคะตอนนี้เราก็ไล่ หยอดเมล็ดลงไปเรื่อยๆจะสังเกตนะคะว่า พอเราหยอดลงไปแล้วเนี่ย เมล็ดมันจะฟูขึ้นมานะคะตามธรรมชาติของแมงลักอยู่แล้วนะคะพอเมล็ดมันฟูขึ้นมา ก็เข้าใจว่า เป็นการที่ เมล็ดมันจะงอกนะคะ งอกขึ้นมาเองนะคะเราก็ทำหยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วอีก 3-5 วันนะคะแล้วเราก็มาติดตามดูนะคะว่ามันจะ งอกไหมนะคะมันจะขึ้นเยอะไหมนั่นเองนะคะ หยอดไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือ ทดลองปลูก ในถาด ปลูกด้วยวัสดุ พีทมอสนั่นเองนะคะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลบนะคะ จะกลบพีทมอสเพื่อให้มันไม่กระเด็นออกไป หลังจากที่เรารดน้ำนะคะ มันจะไม่ได้กระเด็นหายไปนะคะ นี่เราจะได้กลบบางๆแบบนี้นะคะ กดลงไปแต่ไม่ให้ลึกมาก แล้วก็ไม่ได้ตื้นมากนะคะ นี่นะคะ ไล่กดลงไปแบบนี้ทีละหลุมทีละหลุมที่เราได้หยอดเมล็ดลงไปแล้วนะคะ ค่ะมาแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทิ้งตัวพีทมอสที่เรา พรมด้วยน้ำจากน้ำเปล่าไว้แล้วนะคะ พอเราพรมน้ำแล้วมัน ความชื้นมันได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาเมล็ด นะคะ แมงลักอะค่ะที่เราจะปลูกได้วางหยอด ทีละ หลุมทีละหลุมได้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้ เข้าใจว่าเมล็ดที่มันมาจาก ต้นของมันเองนะคะ ที่เราไม่ได้ซื้อเมล็ดมาจากร้านขาย พวกการเกษตรนะคะ คิดว่าเมล็ดมันน่าจะงอกช้านะคะ แต่เรา ก็ลอง หยอดมากกว่า3เมล็ดเหมือนที่เราเคยหยอดในนู้นนะคะ นี่ ถ้าเราลองหยอดแล้ว เมล็ดมัน แข็งแรง มันก็จะติดทุกต้น นะแต่เราก็ต้องเลือกดู ต้นที่มันสมบูรณ์ที่สุดเพื่อจะเอาไปลงปลูกในดินต่อไปนะคะตอนนี้เราก็ไล่ หยอดเมล็ดลงไปเรื่อยๆ จะสังเกตนะคะว่า พอเราหยอดลงไปแล้วเนี่ย เมล็ดมันจะฟูขึ้นมานะคะ ตามธรรมชาติของแมงลักอยู่แล้วนะคะ พอเมล็ดมันฟูขึ้นมา ก็เข้าใจว่า เป็นการที่ เมล็ดมันจะงอกนะคะ งอกขึ้นมาเองนะคะเราก็ทำหยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอีก 3-5 วันนะคะ แล้วเราก็มาติดตามดูนะคะ ว่ามันจะ งอกไหมนะคะ มันจะขึ้นเยอะไหมนั่นเองนะคะ หยอดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ เอาละค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดแมงลักครบหมดทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็ใช้มือกดๆเกลี่ยๆแบบนี้เพื่อไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาเนาะ เพื่อไม่ให้แมลงหรือว่า นกอะไรมาจิกออกไปเนาะ แล้วก็จากนั้นประมาณ 3-5 วันเดี๋ยวเราจะมาติดตามนะคะว่าเมล็ดแมงลักของเราจะงอกหรือเปล่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็ครบเวลา 5-7 วันที่เราเพาะเม็ดแมงลักแล้วนะคะ ผลสรุปก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บเองอะค่ะ เพาะด้วยพัสดุปลูกเป็นพีทมอสนะคะ ขึ้นไม่เยอะ จะสังเกตว่าขึ้นน้อยมากนะคะ ส่วนดินที่เราปรุงเองก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีปฏิกิริยาไม่งอกเลยนะคะ เนี่ยดินก็ชุ่มน้ำเหมือนกัน มันเหมือนปกติแต่มันไม่งอกเลย อัตราการงอกเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น0นะคะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเราจะมาลองทดลองปลูกอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ